สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองที่ทุกท่านก็ทราบกันดีว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่ประสบพบเจอมา ที่พระนครอันโออาถูกทำลายด้วยพม่าที่โพกผมขาว โดยกองกำลังขนาดใหญ่ได้ทำการเผาทำลาย วัดวา อารามปราสาท ทั้งหมดพังลง อย่างน่าเหลือเชื่อที่เราจะเห็นว่า มีพระนครใหญ่ขนาดนี้ ด้วยในโลกใบนี้ วันนี้ครับเราจะมาเปิดเรื่องเกี่ยวกับ การเสียกรุงศรีอยุธยา คนส่วนใหญ่มาเข้าใจว่าการเสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเปิดเรื่องเริ่มมาจากการโจมตีของมังมหานรธาหรือเนเมลเสียงบดี แต่ความจริงแล้วเป็นความยุ่งยากตั้งแต่ปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือประมาณตอนกลางประมาณตอนต้นแล้วแต่ที่ผู้จะนับไปครับ การที่ อยุธยาเสื่อมโทรมเป็นเพราะ การเมืองไทยสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยครับยุคที่พวกท่านว่ายุคบ้านเมืองดี เราจะมาเล่าถึงประวัติยุคบ้านเมืองดีโดยเราจะนำเสนอมาจาก ขอนำเสนอเรื่องของยุคนี้ขออ้างอิงมาจากผมขออนุญาตนะครับ พระราชพงศาวดาร กรุงศรีอยุธยา ฉบับวัดพระเชตุพนตัวเขียน และ อันนี้เป็นที่อ้างอิงของหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เขานำมาเล่าให้ผมฟังนั่นก็คือขุนหลวงหาวัดกษัตริย์ผู้เสียสละเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าเป็นยังไง ความเสื่อมโทรมของอยุธยาเนี่ยที่ต้องพูดเห็นเนี่ยเพราะว่ามีขุนนางตายจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะมากและผมคิดว่าน่าจะมีขุนนางที่มีความสามารถล้มตายเป็นไม่น้อยในช่วงเหตุการณ์ความวุ่นวายในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจนถึงพระเจ้าอยู่หัวปทุมพรต้น ยุคสมัยพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต เราจะมาเล่ากันดีกว่าว่า แต่ละอันเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นมาจากความวุ่นวายในตอนแรกๆก็คือการที่เจ้าฟ้ากุ้งหรือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรถูก ใส่ร้าย ที่ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชอย่างนั้นถูกใส่ร้ายจากเจ้าสามกรมหรือพวกท่านจะคิดว่ายังไงแต่ผมคิดว่าถูกใส่ร้ายเป็นเพราะว่าเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร คบชู้กับผู้หญิงภายในวัง ก็คือเจ้าฟ้านิ่มกับเจ้าฟ้าสังวาลผมก็คิดว่ามันไม่เป็นจริงครับทุกท่านเพราะว่า เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเป็นโรคผู้ชายขออนุญาตนะใครอยากจะไปมีความสัมพันธ์กับ คนที่เป็นโรคผู้ชายท่านก็ลองคิดสิครับเจ้าสามกรมน่าจะได้รับความเจ็บแค้นมาจากการที่เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรฟ้อง พระเจ้าอยู่หัว ลงโทษเจ้าสามกรมเพราะว่า <coughs> ยิ่งจองของมากเกินไปมากกว่า ผมคิดนะว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่นักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ ก็เอามาเปิดเผยกันเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่า การค้นคว้าในยุคสมัยนี้เนี่ยคนน่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คงจะไม่ค้นคว้ายุคสมัยนี้มากหรอกเปิดฉากการเสียกรุงจริงเนี่ยก็คงทุกคนเนี่ยในสมัยก่อน ในสมัยยุคพวก คนอายุ30-40เนี่ยหรือ60มากกว่านี้เนี่ยเขาจะเปิดฉากกับการโจมตีของเนเมียสิงหปเตะ หรือว่าถ้าเกิดยุคนี้เนี่ยเขาก็เปิดฉากไปไกลกว่านั้นอย่างการโจมตีของพระเจ้าอลองพญา นี่แหละครับทุกคน การบุกโจมตีของพระเจ้าอลองพญาแต่ผมจะไม่เปิดตรงนั้นผมจะมาเปิดเรื่องเกี่ยวกับความวุ่นวายปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มันเป็นต้นเหตุของการเสียกรุงอันแท้จริงเพราะขุนนางจำนวนมากต้องตาย ในคราวกบฏ เจ้าสามกรมความวุ่นวายตรงนี้ทำให้เราเสียขุนนางที่มีศักยภาพไปค่อนข้างเยอะมาก นี่แหละครับ สิ่งที่เปิดฉากการเสียกรุงมีคนพูดอย่างนี้น้อย น้อยมากกว่าการเปิดฉากการเสียกรุงจริงๆและส่วนใหญ่คนก็มักจะพูดไปกับการเปิดฉากการเสียกรุงว่ายุทธศาสตร์คีมหนีบจากการที่มังมหานรธาตีเมืองมลิทวาย จากการที่เนเมียศรีหปเตะตีเชียงใหม่ ไปตีหลวงพระบางนี่แหละควรจะเปิดตรงนี้ แต่เพราะคุณความจริงพวกคุณควรจะเปิดฉากการศึกตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะมันเป็นเหตุที่ทำให้ขุนนางเสียระบบขุนนางอ่อนแอลงเปิดโอกาสให้ คนเก่งๆที่อยู่ในระบบราชการขุนนางผมเชื่อนะก็คนที่ตายไปกับกบฏเหล่านี้เนี่ยก็คงจะมีค่อนข้างเยอะ และแน่นอนว่าอาจจะมีผู้ที่มีความสามารถดีๆในการสงครามการบริหารบ้านเมืองไป จำนวนมาก ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ การที่เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรสิ้นเนี่ยเท่ากับฝ่ายแก๊งเจ้าสามกรมเนี่ยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าการเมืองสมัยเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยมีพระเจ้าอยู่หัว บรมโกศเนี่ยเป็นคิง แล้วก็มีลูกจำนวนมากขึ้นทรงกรมขึ้นคุมตำแหน่งขุนนางคานอำนาจกับเหล่าขุนนางต่างๆเจ้าฟ้าที่มีบทบาทสำคัญในละครเรื่องนี้ครับตอนนี้ครับเราก็ต้องแนะนำกันก่อน เมื่อกี้ที่เราเกริ่นไปเป็นการประกาศสงครามระหว่างเจ้าสามกรม นั่นก็คือ เจ้าสามกรมคนนี้เป็นลูกชายกรมหมื่นจิตสุนทรคนประหมื่นสุนทรเทพกรมหมื่นเสพภักดีอะไรพวกนี้แหละครับ กับกันเนี่ยกับเปิดฉากกับฝ่ายมหาอุปราชวังหน้าซึ่งมีเดอะแก๊งก็คือ พระเจ้าอยู่หัวอุดมพรพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตและพระ กรมหมื่นเทพพิพิธ เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง คุณเท่ากับตอนนี้ครับการลอบฆ่า การใส่ร้ายเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเป็นฉากเปิดสงครามกันระหว่างเจ้าสามกรม เดอะแก๊งสามกรมเข้าปะทะกับเดอะแก๊ง เจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ทีนี้เนี่ยมันยังเกิดปัญหาต่อครับเมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใกล้จะสวรรคตกรมหมื่นเทพพิพิธก็ ในช่วงเวลานั้นใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วอีกไม่นานพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจะสวรรคตแล้วกรมหมื่นเทพพิพิธและเหล่าขุนนางก็เสนอ พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรให้ บอกว่าให้นั่งที่กรมราชบวรสามมงคลเถอะนะ แต่พระเจ้าอยู่หัว บรมโกศไม่ใช่ไม่ยอมรับยอมรับด้วย อยากจะให้เป็นใจบอกว่าอยากให้เป็น แต่พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรไม่บอกไม่เอา ให้พี่ขึ้นก่อนก็คือพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ทำให้ในตอนนี้เนี่ย เริ่มมีความแตกแยกระหว่างแก๊งเจ้าฟ้ากุ้งเก่า ซึ่งก็คือกรม พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตและกรมหมื่นเทพพิพิธ เริ่มแบ่งออกเป็นสองฝ่ายระหว่าง ฝ่ายพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรพระเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตซึ่งฝ่ายพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรมีผู้สนับสนุนแก๊งตัวหลักๆก็คือ พวกเจ้าพระยาอภัยราชา ซึ่งเป็นขุนนางใหญ่ในขณะนั้นวงเล็บแขกด้วย ซึ่งเป็นที่สมุหานายกตำแหน่งใหญ่มาก กับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็มีกรมหมื่นเทพพิพิธดูด้วยอีกฝ่ายหนึ่งกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต นี่นะครับเริ่มมีความแตกแยกภายในแต่พวกเขาพยายามรักษาตนให้อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน balance เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้เขาแตกแยกกันเจ้าสามกรมจะมีอำนาจมากขึ้นมากกว่าเดิมในการคานอำนาจทางการเมืองทันที พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยก็สวรรคตในเวลาไม่นานถัดมา ต้องบอกก่อนนะว่าพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ย ขึ้นมาเป็นมหาอุปราชก็คือมีสิทธิ์ สืบราชบัลลังก์แล้วแหละ แต่พระเจ้า แต่ฝ่ายเจ้าสามกรมเนี่ยคือไม่ยอมมาถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ในระหว่างนั้นเองเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรครับแค้นเจ้าสามกรมเพราะฆ่าพี่สุดที่รักตนเองไป มันแค้นฝังหุ่นมามาก ทำให้พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยต่อให้พวกเขาเนี่ยก็มีการเจรจากันได้ก็คือทั้งสามเจ้าสามกรมเนี่ยก็ ยอมเจรจาแล้วก็ไม่ยอมถือน้ำพิพัฒน์สัตยาก็คือยอมเป็นขี้ข้าแล้วแหละ แต่ทุกคนครับนี่แหละคือจุดเปลี่ยนนี่แหละคือจุดที่พีคมากๆคือพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร ได้รับข่าวสารว่าเจ้าสามกรมเป็นกบฏก็เลยส่งคนมาจับแล้วก็ฆ่าทิ้งคุณก็คิดดูก็แล้วกันครับเจ้าสามกรมกับขุนนางจำนวนมากมีเจ้าสามกรมคนมีทรงกรมคนไหนบ้างครับที่ขุนนางน้อยกระเดียวคนที่หนุนเจ้าสามกรมในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่ผมคิดนะมีจำนวนมาก แล้วแน่นอน เขาจะเก็บเอาไว้เหรอเขาจะเก็บเอาไว้ให้แข่งใจให้แบบ เตรียมขุนนางเก่าๆเหล่านี้ขึ้นมาปฏิวัติเพื่อล้างแค้นให้เจ้าสามกรมคิดหรอว่าเขาจะอยู่กันอย่างนั้นต้องจับฆ่าทิ้ง นี่แหละครับจุด พลิกเกมเจ้าสามกรมพ่ายแพ้ แล้วเกมมันยังมีต่อ พระเจ้าอยู่หัวเอกทัตกับพระเจ้าในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยก็ออกลายแล้วโชว์ความเก๋าแล้ว ก็คือไปประทับที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์อันนี้คือผมจะพยายามตัดตอนให้มันรวบลัดมากที่สุด เพื่อที่ทุกคนจะเข้าใจ ไปประทับอยู่ที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์เพื่อจะแสดงว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นคิงฉันเนี่ยอยากจะเป็นจักรพรรดิราชของทุกคน พอขึ้นไปอย่างนั้นเนี่ย ก็ประมาณว่า เหมือนพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยก็คงจะไม่ลงมาหรอกก็ออกไปบวช บ้างก็บอกว่าไม่กี่วันบ้างก็บอกว่า3 เดือนแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คือพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรออกไปบวช พระเจ้าอยู่หัวเอกทัตขึ้นครองราชย์เป็นคิง กรมหมื่นเทพพิพิธก็หนีไปบวชเพราะว่าอยู่ข้างพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร แต่ในตอนนั้นเนี่ยกรมหมื่นเทพพิพิธกับ ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าพระยาไพราชาพร้อมกับพรรคพวกเนี่ยมองว่า เราต้องปฏิวัติพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตเราไม่ชอบพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต ผมลืมพูดไปขอโทษจริงๆนะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเนี่ยไม่ดี ไม่เก่งขี้เกียจ ไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้น ผมกำลังคิดว่าตรงนี้แหละ ทำให้เจ้าพระยาอภัยราชาเนี่ยตามเรื่องเนี่ยเจ้าพระยาอภัยราชาวงเล็บแขกเนี่ยไม่พอใจ โมโห กิ้ว มากๆไม่พอใจ ร่วมมือกับเหล่าขุนนางทั้งหลาย เชิญ ไปหากรมหมื่นเทพพิพิธขอกำลัง support กรมหมื่นเทพพิพิธก็ไปขอกำลังพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร support นี่คือพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรฉลาด ไม่ได้ โง่ถ้าเกิดพระเจ้าอยู่หัวไปเชิญกันบอกว่าจะล้มพระเจ้าเอกทัตถ้าเกิดพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรตอบตกลง เท่ากับว่าเมื่อฆ่าพระเจ้าเอกทัตสำเร็จ ทุกท่านครับ ตอนนี้อำนาจทางทหารเนี่ยจะอยู่ในมือกับกรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งมีเจ้าพระยาไพราชาเป็นผู้หนุนเป็นผู้ support เป็นสปอนเซอร์หลักณขณะนี้พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยไม่มีความสำคัญอะไรแล้วเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยกลายเป็นบันไดขั้นแห่งปฏิวัติเป็นสาเหตุที่พวกเขาออกมาปฏิวัติพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต นี่แหละครับเป็นสาเหตุ ที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยมองว่าไม่ปลอดภัยมองว่ากรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ย อาจจะ ปฏิวัติพระองค์กลับอีกรอบหนึ่งแล้วให้กรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยขึ้นเป็นคิงเป็น emperor แห่ง โยเดียแห่งอยุธยา นี่แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรกังวล แล้วคุณคิดดูสิว่าเจ้าพระยาไพราชาเป็นเจ้าพระยาที่สมุหนายกมีอำนาจมากคุณคิดหรอว่าพวกเขาสองคนเนี่ย จะไว้พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรทำไม เขาจะมองว่านี่ทุกท่านการเมืองเนี่ยมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่แน่นอนครับ ต้องบอกก่อนนะว่าพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยก็เล่นการเมืองเป็นนะไม่ใช่บวชพระอยู่ซื่อๆพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรครับกลับเข้าไปฟ้องพระเจ้าเอกทัตครับฟ้องเลย ข้อที่หนึ่งผมคิดนะตัวพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ย ต้องการที่ให้พระเจ้าเอกทัตเนี่ยไว้วางใจตนเองมากยิ่งขึ้นยิ่งเพิ่มความปลอดภัย ในเวลาบวชเนี่ยเป็นพระยังไม่พอ มีโล่คุ้มภัย ยังมีความไว้วางใจจากพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตเข้ามาเพิ่มอีกแถมตนเองเนี่ยก็ได้รับการป้องกันอย่างสวัสดิภาพทางการเมืองพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรไม่เสี่ยง กับการปฏิวัติ แต่ก็บอกก่อนว่าพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยต้องการคงจะต้องการให้แก๊งเนี่ยอยู่ต่อไปด้วยเหตุที่ว่าแก๊งเนี่ยมีความสามารถ แถมพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยก็คงจะคิดว่า มันก็ยังคงจะพอคานอำนาจได้ ระหว่างสองแก๊งก็แล้ว ระหว่างแก๊งกรมหมื่นเทพพิพิธด้วยเผื่อจะมาใช้เป็นเกมลูกเล่นทางการเมืองอะไรภายหลังก็เลยมีการจับก็เลยมีการลงพระราชอาญาอะไรกันไปแต่ว่าบอกว่าห้ามฆ่า พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเนี่ยก็คงจะมีแผนไว้ในอนาคตทำอะไรกันสักอย่าง ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกก่อนว่า เวลาของเราเนี่ย เราจะพูดอยู่ประมาณแค่เท่านี้ แต่ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นการที่พระเจ้าเอกทัตเนี่ยขึ้นมาเนี่ยคุณต้องเจอกับการกวาดล้างอะไรไปบ้างการกวาดล้างกบฏเจ้าสามกรมอันนี้หนึ่งการกวาดล้างแก๊งพระเจ้าอุทุมพรอันที่สองนี่คือขุนนางเสียไปกว่า2แก๊งแล้ว นี่คือส่วนที่เสียบุคคลมีความสามารถเข้าไปอยู่ในคุกเข้าไปอยู่ในตารางและเข้าไปอยู่ในยมบาลลงบาลโยกแล้ว นี่แหละคือจุดที่เสี่ยงกับอยุธยาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ